สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Give Me Five Podcast Podcast ที่จะนำสาระดีๆ เรื่องราวดีๆ และความสุขใจของคนวัยทำงาน วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปุ๋ยคุณกฤษอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโต้ครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโต้ง
ใน episode ที่แล้วเราคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานครับผมโอ้โหกำลังสนุกเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มี
ครับ
ห้า มิติให้เรากลับไปทบทวนกันเนาะว่า เออกฎหมายแรงงานนะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่น่าทำแล้วก็คุณกฤษได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจริง ๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับคุณโต้ง มันเป็นเรื่องของ common sense เนาะเป็นเรื่อง
อืม
common sense ใน episode นี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าเออเรามี case study หรือว่าเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่จะ
ครับ
ให้ผู้ฟังของเราเนี่ยเนาะได้เอากลับไปประยุกต์ใช้ในองค์กรของตัวเองครับ
โอเคครับได้ครับอ่าเราต่อเนื่องกันสักเล็กน้อยนะครับก็คือว่าความจริงแล้วเนี่ยครับเอ่อในการอยู่ร่วมกันในองค์กรก็ต้องมีกติกานะครับคราวนี้กติกาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนายจ้างเป็นคนเขียนนะครับบริษัทเป็นคนคิดนะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าคิดมาถูกต้องหรือว่าคิดมาผิดเราก็ไม่รู้ได้
ครับ อืม อืมครับ
ฉะนั้นจริงๆหลักการที่จะเสนอเนี่ยจริงๆมันมีสามหลักการที่มันเป็นหลักการเอ่อที่น่าสนใจเอาไปปรับใช้กับ policy ทางด้านการบริหารคนนะครับมีอยู่สามเรื่องฮะนะฮะห้ามชัดแจ้งแหลงยกเว้นถึงจะเล่นตามชอบนะฮะแล้วจะก่อนอธิบายนิดหนึ่งสามหลักการนี้จริงๆแล้ว
ครับ
เอช อาร์ ต้องต้องต้องท่องให้ให้ขึ้นใจเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ห้ามชัดแจ้งก็คือว่าเวลาจะออก policy อะไรระเบียบอะไรเช็คสักนิดหนึ่งเถอะครับว่ากฎหมายเขาเขียนข้อห้ามไว้หรือเปล่านะครับถ้าเขาเขียนข้อห้ามก็อย่าไปทำครับ
อืม ครับ
นะเช่นทำงานล่วงเวลานะครับเขาก็เขียนห้ามนะครับว่าห้ามไม่ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาห้ามทำงานในวันหยุดห้ามทำ โอ ทีในวันหยุดสามแรง
ครับ
นะครับเว้นแต่ยอมนะครับฉะนั้นดูเขาดูเขาห้ามห้ามชัดไหมถ้าห้ามชัดก็อย่าจะฝืน
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าห้ามไม่ชัดมาดูข้างมาดูแนวคิดต่อไปนะฮะแหลงยกเว้น
ครับ อืม
แหลงเป็นภาษาใต้ฮะอาจารย์แปลว่าพูด
<chuckles> ครับ
ถ้าเป็นภาษากฎหมายพูดแปลว่าบัญญัติหรือกล่าวเอาไว้
อืม
นะกฎหมายกล่าวเอาไว้เป็นข้อยกเว้นไหมเอากล่าวเอาไว้นี่ว่าโอ้ได้ก็ต่อเมื่อขอ consent
อืม
ถ้าหากว่าพนักงานยอมเขา consent กับเราให้เขาทำได้แต่ต้องไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงต่อสัปดาห์ต่อคนนะนะมันก็กลับมาที่ห้ามชัดแจ้งอีกนะไหมครับแต่ห้ามก็ไม่ห้ามยกเว้นไม่ต้องไปแหลงแล้วมันก็ต้องไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็กระโดดมาหลักการที่สามเลยเล่นตามชอบ
อืม
เล่นตามชอบนี้แหละครับเขาเรียกว่าสิทธิฝ่ายจัดการหรือ management rights นะฮะ
ครับ อืม
สิทธิฝ่ายจัดการนี้เป็นอำนาจนายจ้างซึ่งศาลฎีกาท่านก็บัญญัติเป็นบรรทัดฐานให้คนทำงาน เอช อาร์ เนี่ยนำไป ดำเนินการได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น management right เนี่ยคุณทำเลยศาลจะไม่ยุ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาคัดเลือกว่าจ้างคนเข้ามาทำงานการประเมินผลนู่นนี่นั่น แต่อย่าไป offside นะนะเพราะอะไรครับเพราะไอ้เล่นตามชอบนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวกำกับการเล่นตามชอบนี้อีก
เออครับ ครับผม
สามหลักการย่อยๆ
ครับ
ก็คือชอบด้วยกฎหมาย
อืม
อย่างนั้นก็ต้องกลับวนไปวน loop <laughs> วน loop ไปดูห้ามชัดแจ้งอีกหรือเปล่าเห็นไหมฮะวน
อืมครับ
loop ไปดูว่าชอบด้วยกฎหมายเป็นธรรมแล้วก็สุจริตไหม
ครับผม
นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเลือกปฏิบัติไหมนะ เพราะคำว่าเลือกปฏิบัติเนี่ยแหมถ้าว่ากันไปเนี่ยกฎหมายบ้านเรากับคนทำงาน เอช อาร์ เนี่ยมันมองแบบฝืนๆกัน
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเราเราถูกสอนมาแล้วก็บอกว่าทำอะไรก็อย่าเลือกปฏิบัติ จริงๆเป็น concept ที่ถูก แต่กฎหมายแรงงานเขียนแบบพิสดารอย่างหนึ่งก็คือว่าให้เลือกปฏิบัติได้เอาเลยสิฮะฮะ
อ๋อ เปิดช่อง
<chuckles>
อ้าเปิดช่องให้นายจ้างให้ฝ่ายบุคคลเลือกปฏิบัติต่อพนักงานได้นะครับ ยกเว้นสิ่งที่ไม่ให้เลือกปฏิบัติมีสองเรื่องนำเรื่องเพศมากีดกันทำไม่ได้
อืม ครับ
เช่น ผู้หญิงให้เกษียณ ห้าสิบห้า ผู้ชายให้เกษียณ หกสิบ นี่ศาลตัดสินให้แพ้คดี
ครับผม
อย่างนั้นพอเรื่องเพศมากีดกันนี้ไม่ได้นะครับ กับสองเลือกปฏิบัติในการลงโทษทำความผิดเหมือนกัน
อืม
ไอ้คนนี้ลงโทษไล่ออกไอ้คนนี้ออกใบเตือนก่อนทำผิดซ้ำอีกทีหนึ่งค่อยไล่ออกก็ยังไหว
อืม อืม ครับ
กรณีอย่างนี้เขามองว่าเลือกปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นธรรมนะครับ นอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปแล้วนี่เลือกปฏิบัติได้ตามชอบใจเลยครับ
ครับ
อาจารย์ปุ๋ยคุณโต้งครับยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บุคคล อัตรากำลังว่างอยู่สามอัตรา จ้างเข้ามาทำงานปุ๊บสามคนนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเซ็นสัญญาจ้างอ้าวนายหนึ่งอ้าวบริษัทจ้างคุณนะครับ เงินเดือนสองหมื่น
อือฮึ
นะครับอ้าวนายสองแม่เอาไปหมื่นหกก็พอ
อืม
นะครับนายสามอ่ะหมื่นเก้าก็แล้วกันนะ
อืม
คนที่ได้น้อยไปฟ้องก็ฟ้องไม่ได้
ครับ
เพราะถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่เป็น contract contract มันเป็น individual agreement อาจารย์
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจะตกลงกันยังไง ถ้าคุณ sign contract เข้ามาทำงานแล้ว
จบ
จบแล้ว ไปต่อไม่ได้
อืม ครับผม
ฉะนั้นถึงได้บอกว่าเลือกปฏิบัติได้ครับถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนะแต่เรื่องเพศกับเรื่องของนะฮะการกระทำความการลงโทษทางวินัยเนี่ยเลือกปฏิบัติไม่ได้
อืม ครับ อืม
นะครับ ต้องฝนตกทั่วฟ้า
ครับ
จะใช้ concept แบบเสกโลโซฝนตกที่หน้าต่างอันนี้ไม่ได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 ้
<chuckles> ไม่ได้
ประมาณนี้เป็นต้นนะครับคุณโต้งครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยคนทำงานทางด้าน เอช อาร์ เนี่ยสิ่งที่ต้องเข้าใจ แล้วก็จริงๆณตอนนี้หลายๆ องค์กรนะฮะที่มีชื่อเสียงหรือเขาทำเรื่อง training need
ครับ
เขาก็เอาเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายนี่ไปบอกไปสอนให้พนักงานต้องเรียนรู้นะครับ สมัยก่อนไม่แล้วอาจารย์ปุ๋ยก็ต้องจะให้รู้เยอะจะให้รู้เยอะเดี๋ยวปวดหัวหมออ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะมันเป็นเรื่องที่ว่าแหมไม่บอกเขาเขาก็ไปหาดูได้นะครับ ไป Google ได้นู่นนี่นั่นได้เขา
อืม ครับ
เขาก็สามารถที่จะไปหาช่องทางได้หมด ก็ถาม ChatGPT ก็ได้ฮะแต่มันัอาจจะไม่ได้ข้อมูลจากบ้านเราสักเท่าไหร่นะ
คร บๆ
<laughs> กฎหมายแรงงานมันจะไม่เก่งประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะ
ครับ
search ได้ใช่ไหมฮะอ่ะ
ครับ
อือฮึ
ก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่อง basic
อืมครับ
นะครับไม่ต้องปิดกั้น เอช อาร์ ก็ต้องรู้ พนักงานก็ต้องรู้
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณทำอะไร fair fair frank frank เนี่ยจะไปกลัวอะไรกฎหมาย
ครับผม
และการทำถูกต้องตามกฎหมายเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า โอ้ เป็นองค์กรที่ธรรมาภิบาล
ครับ
เป็นองค์กรที่มีคุณธรรม
ครับ
มาโอ image ดีมาก
ครับ
ภาพลักษณ์กิจการดูโอ้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
เพราะที่มีปัญหาทุกวันนี้ใช่ไหมครับที่เป็นข่าว <laughs> เดี๋ยวเราจะลากโยงเรื่องการเมืองเราไม่เอานะฮะ
ครับ <chuckles>
<laughs> โอเคนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญครับ เราจะทำข้อตกลงกันในในเรื่องของงาน เอช อาร์ การจ้างงานนะครับได้ต้องเป็นเรื่องสภาพการจ้างเท่านั้น คุณโต้งอาจารย์ปุ๋ย
ครับผม
ถ้าไม่ใช่เรื่องสภาพการจ้างทำไม่ได้เลยคำว่าสภาพการจ้างเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ภายใต้ปีกาที่ได้พูดไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี่แหละนะก็คือชอบด้วยกฎหมายเป็นธรรมสุจริตนะครับอย่างอันแรกเลยครับมันมีแปดข้อนะนะข้อแรกก็คือเงื่อนไขการจ้าง
อืม ครับ ครับ ครับเงื่อนไข
นะครับ สังเกตดูสิครับว่าทำไมหลายๆองค์กรช่วงหลังๆเนี่ยนะครับในสัญญาจ้างมักจะเขียนฝังลงไปเลย อาจารย์ปุ๋ยนะง่ายๆอันนี้
ว่า
reference ได้ครับไม่เป็นเราเป็นที่ปรึกษาให้กับโฮมโปรอยู่แล้ว
ครับ
เล่าให้ฟังเขาก็เขียนหลายๆองค์กรก็เขียนนะมีอยู่ข้อหนึ่งครับก็เขียนว่าเมื่อพ้นสภาพจากความเป็นพนักงานแล้วห้ามไม่ให้ไปทำงานกับบริษัทคู่แข่งขันทางการค้า
อื
ภายใน
ไม่น้อยกว่าสองปี
ม
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ปรับฮะนะครับถ้าเอาความลับเข้าไปนู่นโน้ตฮาวเข้าไปใช้นี่เขาเล่นเลยนะฮะ
ครับ ครับ นี่คือเงื่อนไขใช่ไหมครับอืม
ครับ ครับ เด็กก็ไปฟ้องครับเขาบอกว่าเขียนเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่สภาพการจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่แฟร์ไม่สุจริต ปิดการทำมาหาได้
อืม
อืม
นะครับ เช่น ผมเรียนจบ engineer มา
อืม
รับผมเข้ามาในธุรกิจก่อสร้าง ให้ผมไปทำงานที่ไหนล่ะ ผมก็ต้องไปหาธุรกิจก่อสร้างสิ
ครับ
ออกจากอีตันไทยแล้วไปอยู่ชอการช่างอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอเนี่ย
ครับ
ไปฟ้องศาล
ครับ
ศาลตัดสินให้แพ้คดีครับ
ครับ
แล้วศาลก็มองว่าถือว่าเป็นสภาพการจ้าง อันเป็นหนึ่งในสภาพการจ้างคือเงื่อนไขการจ้างที่
อืม
อืม
กฎหมายไม่ได้ห้าม
ครับ
ก็เลยเขียนได้ เป็นธรรมไหมท่านก็มองว่าแหมสองปี
ครับผม
คุณไปทำงานอย่างอื่นได้ไหมล่ะคุณเป็นวิศวกรทำงานที่อื่นก็ได้นี่
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปมองว่าต้องไปทำงานก่อสร้างนี่
อืม ในบริษัทคู่แข่งครับ
ใช่ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับและสุจริตไหมสุจริตเพราะนายจ้างเขา
ครับผม
protect นะครับ ไม่ให้ในสองปีนี้เนี่ยนะครับ มีคนเนี่ยซื้อตัวคุณไปทำงาน เพราะมันมีการซื้อตัวกันเยอะ
ครับ
แล้วบางทีออกไปปุ๊บเนี่ยเรารู้โนว์ฮาวนี่เจ้าคนนี้ออกไปคนนี้เก่งโนว์ฮาวตามไปด้วยใช่ไหมครับเฮ้ยทำงานอยู่ที่นี่ได้กี่บาท
ครับ อืม
ห้าหมื่นมามาอยู่ที่พี่ให้เก้าหมื่นบาท
โอ้โฮ
อัปเกรด
ครับผม <chuckles>
<laughs> ทำกันอย่างนี้เยอะครับเขาก็เสียหายครับคุณใช่ไหมใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้จึงใส่ลงไปได้นะครับเงื่อนไขเงื่อนไขการการจ้างนะครับสภาพการจ้างตัวที่สองครับเงื่อนไขการทำงานฮะคุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยครับไอ้เงื่อนไขการทำงานคือว่าแน่นอนครับเหมือนที่เรารู้แหละเข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นก็ว่ากันไป
ครับ อืม สภาพ ครับ เงื่อนไขการทำงาน
ถ้าทำงานกะก็แล้วแต่ว่ากันตามตารางการจัดกะ และเดี๋ยวนี้มาใหม่มีเรื่อง flexi hours ใช่ไหมครับ เพราะว่ารถติดนี่กรุงเทพมหานครเนี่ยครับเลือกเลยครับ
อืมครับ
คุณจะมาทำงานแปดออกสิบเจ็ดหรือคุณจะมาทำงานเก้าออกสิบแปดหรือคุณจะมาสิบโมงเช้าคุณออกทุ่มหนึ่งรถลาไม่ติดกลับบ้านสบายใจ
อืม ครับ
happy แล้วครับตื่นก็สายได้ด้วย happy กับชีวิตถูกไหมฮะ อย่างนี้ก็สามารถจะทำได้ เพราะเป็นเงื่อนไขในการทำงาน หรือหนักกว่านั้นอีกมีอยู่บริษัทนะครับ ไม่ใช่สแกนลายนิ้วมืออย่างเดียวจะปุ๋ยสแกน
หน้าด้วย
หน้าด้วย สแกนม่านตาด้วย สแกนนิ้วทั้งสองข้างด้วยครับ ไอ้ลูกจ้างก็บอกว่าโอ้โหสแกนอะไรนักหนานี่ เป็นการสแกนที่ไม่เป็นธรรมไม่สุจริตศาลก็บอกว่ามันไม่สุจริตตรงไหน
อืม
เพราะว่านายจ้างก็ก็อยากจะรู้ เพราะมันมีเคส สแกนลายนิ้วมือแทนกันนะอาจารย์ปุ๋ย
อืม อืม
อืม ครับ
ใครจะคิดว่าสแกนลายนิ้วมือแทนกันไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องไปลอกหนังเนื้อหนังเนื้อหนังไปสแกนนะครับ
อือฮึ ครับ
พวกนี้ก็มีเทคนิค
ครับผม
คล้ายๆกับเอาวัสดุอะไรอย่างหนึ่งแต่เราพกพูดไม่ได้เดี๋ยวไปเลียนแบบกันนะไหมครับแล้วก็เอาตรงนี้แหละครับเอาไปใส่ในกล่องสเต็ปซิล
<chuckles> ครับ อืม
เวลาจะเข้างานปุ๊บเนี่ยเพื่อจะส่งซิกแล้ว
อืม
วันนี้เข้างานสายนะเดี๋ยวจะไม่ได้เบี้ยขยันเฮ้ยช่วยสแกนแทนหน่อยนะไอ้นี่ก็สแกนแทนเลยเอาของเพื่อนในกล่องสเต็ปชื่ออะไรอ๋อชื่อชันชัยเอาของสแกนชันชัยปุ๊บแปะ
อืม
อ๋อ อ๋อ มีหลายคนเลยใช่ไหมคะ?
ครับมีหลายคนครับมีสิบคนในก๊วน
<laughs>
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ใครมาทำงานสายพวกนี้มันอยากได้เบี้ยขยัน
อืม
โอ้ถูกเป็นการทุจริตอาจารย์ปุ๋ยแน่
ครับ
อืม
ทุจริตการเข้างานทำให้ทนายก็ดูสวยหรูฮะแต่จริงๆแล้วไม่อยู่วันหนึ่งซวย
ครับ
หัวหน้าก็บอกเอ้ยชาญชัยมาทุกมาทุกวันมาทุกวันเข้าไปดูใน record ฝ่ายบุคคลมาทุกวันเอ้ยวันนี้ทำไมหาตัวไม่เจอ
ครับ
ซุ่มจับโอ้ปรากฏว่ามาตั้งสิบโมงกว่า
อืม
ปีนข้ามรั้วกำแพงโรงงานมา
อืม
รู้ความจริงประมาณอย่างนี้เป็นต้น
ความแตกโป๊ะแตก โป๊ะแตก
โป๊ะจะโป๊ะแตกจะโป๊ะได้
โป๊ะแตกเออ
นี่ครับเงื่อนไขการทำงานเนี่ยเป็นสภาพการจ้างอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
สามกำหนดวันเวลาทำงาน
กำหนดวันเวลาทำงาน
คุณโต้งกำหนดวันในเวลาทำงาน กฎหมายก็บอกว่ามนุษย์เราหนึ่งคนเนี่ยนะฮะทำงานได้เต็มที่อย่าให้เกินแปดสิบสี่ชั่วโมงต่อคนต่อสัปดาห์
ครับ
แปดสิบสี่นี่ประกอบไปด้วยการทำงานปกตินะ
ครับผม
ทำงานปกติเช่นจะทำ หกจุดหนึ่ง ก็จำจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหมครับหรือทำ
ครับ
ห้าจุดสอง จันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์หยุดก็แล้วแต่กรณีนะครับคราวนี้เนี่ยก็ต้องแบ่งฮะว่าถ้าเป็นเวลาทำงานปกติอย่าให้เกินสี่สิบแปดนะแต่ถ้าจะให้ทำ
ครับ ครับ
โอ ที นู่นนี่นั่นอย่าให้เกินสามสิบหกนะบวกกันแล้วคนหนึ่งคนห้ามทำเกินแปดสิบสี่อาจารย์ปุ๋ยถ้าทำเกินแปดสิบสี่ปุ๊บหรือฝ่ายบุคคลรู้เท่าไม่ถึงการไปปล่อยโอนายจ้างไม่รู้เท่าไม่ถึงการไม่
ครับ อ๋อครับ
consult เพราะส่วนใหญ่แล้วนายจ้างนะครับหรือ ซี อี โอ หรือผู้จัดการโรงงานหรืออะไรพวกนี้ก็ต้อง consult เอช อาร์ ใช่ไหมครับ เอช อาร์ บอกก็ไม่รู้ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องให้ทนายความมาตีเพราะทนายความเองบางทีก็พลาด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ปุ๋ยเพราะว่าคดีแรงงานมันเป็นคดีชำนาญพิเศษ
อืม
ทนายทั่วๆไปไม่ได้
ครับผม
ต้องเป็นทนายเฉพาะทางก็ปรากฏว่าพอผิดขึ้นมาปุ๊บจำคุกนะอาจารย์
อืม
หนึ่งปีปรับปรับแสนท่านอาจารย์ต้องปรับแล้วก็เสียภาพลักษณ์ด้วยในกิจการนะครับทำไมถึงหลายๆองค์กรที่ดังๆเขาถึงทำมาตรฐานแรงงานไทยกันเพราะว่าเขาโดนฝรั่งกีดกันเวลาเอาของไปขายเมืองนอกถ้าก็ไม่มีไม่มี
อืม
ที แอล เอส นี่เขาไม่ให้ผ่านนะฮะ
ครับผม
Thai Labor Standard นะแปด แปดพันหนึ่งเนี่ยอันนี้สำคัญนะฉะนั้นตอนนั้นถือว่าเป็นเป็นปฐมบทอันหนึ่งที่
อืม ครับ อืม ข้อสาม นี่ก็เป็นเรื่องของ
ที่น่าสนใจ
เวลาการทำงานเนาะอาจารย์ปุ๋ยเนาะอืม
ใช่ ใช่แล้วก็สี่นะสี่นะค่าจ้าง
อ้าวค่าจ้าง
แน่นอนนะ ต้องไม่จ่ายค่าค่าแรงต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
ถูกไหมครับ ถึงแม้จะตกลงกันให้จ่ายต่ำกว่า บางคนก็ยอมรับไม่ไม่เป็นไรจ่ายหนูถูกๆก็ได้ อัตรากำลังไม่มี แต่ไม่มีอัตรากำลังแต่ก็อยากจะจ้างนะ แต่ว่าจ่ายเงินไม่ได้นะ ตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะ
อืม
วันละสองร้อยห้าสิบได้ไหมอ่ะตกลงเอาก็ผิดกฎหมายก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับห้าก็คือสวัสดิการ
อืม ครับ อ้อ
นะครับอ่าสวัสดิการก็ต้องไม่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 ไปต่ำกว่ากฎหมายกำหนด
ครับ
ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ห้าแล้วก็หก หกก็คือการเลิกจ้าง
อา การเลิกจ้าง
อ่าการเลิกจ้าง การเลิกจ้างในบ้านเราเนี่ยบางทีมีคนเข้าใจผิดนะไม่เข้าใจว่าการเลิกจ้างคืออะไร ในประเทศไทยเราในการเลิกจ้างมีแค่สี่แบบเอง
ครับยังไงบ้างครับ?
นะครับคุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยก็คือให้ออกปลดออกไล่ออกเกษียณอายุ
อ้อ
ไม่มีมากกว่านี้ครับ
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าเอา early retire early retire ไม่ใช่เลิกจ้าง
อืม
ถือว่าเป็น mutual separate plan ออกจากงานด้วยความเห็นชอบร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ใช่ หรือว่าโครงการที่โตโยต้าเคยทำโครงการจำใจจาก
ครับ
อืม
อ่ะพอลดคนโครงการพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเลิกจ้างครับ
อืม ครับ ครับ
มันตกลงร่วมกันสมยอมที่จะคุณจะลาออก ฉันก็จะให้คุณออกครับ
สมัครใจ
ครับ
พบกันครึ่งทาง
อืม
เนี่ยครับนี่ครับการเลิกจ้างจะมีด้วยกันสี่ สี่ สี่แบบ
ครับผม
นะครับซึ่งถือว่าเป็นสภาพการจ้างอย่างหนึ่ง แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือประโยชน์อื่นของของนายจ้างที่เกี่ยวกับการจ้างการทำงาน
ครับ
แล้วก็แปดประโยชน์อื่นของลูกจ้างที่เกี่ยวกับการจ้างการทำงาน
การทำงาน
ไอ้แปดข้อนี้แหละครับ เอช อาร์ มีสิทธิ์ที่จะเอามาทำ contract ได้ มีสิทธิ์ที่จะมาทำเป็น
อืม
agreement ได้ ถ้านอกเหนือจากแปดข้อนี้แล้วทำ agreement ไม่ได้ครับอาจารย์ปุ๋ย
อืม
แล้วมันจะทำให้ระบบดินเนี่ยเสื่อม
ครับ
อย่างยกตัวอย่างนะครับอาจารย์ปุ๋ยครับ เช่น สมมติว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งสมมติชื่อน้องอรชรนะแกทำงานอยู่ที่องค์กรแห่งหนึ่งนะบริษัทเอ
อืม ครับ
บี ซี นะทำมาเจ็ดประมาณสักเจ็ดเดือน
ครับผม
เจ็ดเดือนแล้วปรากฏว่าแกมีบ้านอยู่ที่นครศรีธรรมราช บ้านที่นครศรีธรรมราชคุณแม่คุณพ่ออะไรอยู่กันนะน้องสาวอยู่เกิดวาตภัย
ครับ
นะครับแกต้องการที่จะมากู้ยืมเงินสวัสดิการของบริษัท แต่พอเปิด regulation แล้วฝ่ายบุคคลก็บอกว่าน้องไม่ได้นะ เพราะ regulation บอกว่าน้องต้องเป็นพนักงานประจำแล้วก็ต้องบรรจุแล้วก็มีอายุงานประมาณหนึ่งปีครึ่งมาก่อน
ขึ้นไปเออ
ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าน้องเขาไม่ได้พอพอเขาไม่ได้ปุ๊บเขาก็อยากจะได้เพราะว่าในนั้นมันเขียนไว้ว่าได้ห้าเท่าของของเงินเดือน น้องก็เงินเดือนสองหมื่นก็ก็ได้แสนหนึ่งเอาไปซ่อมบ้านไม่ได้ไม่ได้ทำไง
ครับ
เอ็ม ดี ก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวเอาตังค์ของผมไปก่อนก็แล้วกันนะอ่ะผมให้คุณยืม แล้วก็ไปบอกกับฝ่ายบุคคลว่าหักเงินเดือนน้องนี่ใช้หนี้ผมนะโอนเข้ามาที่ผมนะ
อือฮึ อืม
ฝ่าย เอช อาร์ ไม่รู้กฎหมายก็ไปหักผิดกฎหมายทันทีนะครับ
อืม
นั่นน่ะสิครับ
เนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ให้ทำเพราะถือว่าไม่ใช่สภาพการจ้าง
อืม อืม
เพราะว่าเอ็ม
อืม
ดี ไม่ใช่นายจ้างนะฮะเพราะ
อืม
ครับ
เป็นเงินส่วนตัวคุณไม่ใช่เงินบริษัท
ครับ
อืม
แล้วไปหักเข้ากระเป๋าของคุณได้อย่างไรอ่าไม่ได้
ผม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นไอ้คำว่าสภาพการจ้างนี่มันมันสำคัญตรงนี้
อืม
เพราะว่ามันเอาไปทำ contract ได้ มันเอาไปทำเป็น agreement ได้ แต่ถ้าต้องเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอ่าไม่สามารถเอามาทำข้อตกลง
ครับ ครับผม
นะครับ ไม่สามารถเอามาทำเป็นสัญญาได้นะครับ และในขณะเดียวกันเอาไปทำ contract เอาไปทำข้อตกลงได้แล้วเนี่ยไม่พอ สามารถเอาไปทำเป็นสิทธิฝ่ายจัดการ เอาไปใช้ในการเขียนแนวปฏิบัติระเบียบนโยบาย ได้ครับนะครับต้องต้องต้องเอาสภาพการจ้างไปเขียน
อืม
นะครับถ้าไม่ใช่สภาพการจ้างถ้าตีความแล้วมันไม่ใช่เอาไปเขียนขึ้นมาปุ๊บมันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าไม่มีผลที่จะไปใช้บังคับกับพนักงาน
ครับ
แล้ววันดีคืนดีก็จะทำให้พนักงานหมดศรัทธานะครับในการจัดการว่าเอ๊ะอย่างนี้นะมันมันไม่แฟร์ไม่ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมาภิบาลและข้อกฎหมายนะซึ่งมันเป็นเป็นเป็น minimum requirements ของกฎหมายนะอาจารย์ประมาณอย่างนี้นะฮะครับครับ
ครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ เดินทางมาถึง episode นี้ที่มีคุณกฤษร่วมเดินทางกับเราเนี่ย สนุกเนาะอาจารย์ว่าไหม
ใช่ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะเออ
นั่นนะสิครับรู้รู้สึกว่าเราจะต้องเชิญพี่เข้ามาอีกบ่อยๆเนาะ
แน่นเลย
ครับ
ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านเรากำลังคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานที่ เอช อาร์ หรือเราเองนี่แหละครับ คนทำงานทั่วไปน่าจะต้องรู้หรือว่าคนที่เป็น เอช อาร์ ก็อ้อควรจะต้องรู้เนาะว่าเออมันเป็นเบสิกจริงๆนะ แล้วก็เวลาจะเขียนอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ยึดจากสภาพการจ้างทั้ง แปด ข้อที่คุณกฤษได้เล่าให้ฟัง อาจารย์ปุ๋ยมีประเด็นตรงไหนที่อยากจะเน้นย้ำท่านผู้ฟังไหมครับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่ากฎหมายเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
แล้วฉันไม่อยากไปยุ่งเลยปวดหัว แล้วมันมีสำนวนหนึ่งบอกว่า เป็นความกินขี้หมาดีกว่า
อื
เคยได้ยินไหมคะคุณโต้ง
ม ฟังแล้วแรงมากเลยนะครับผม
แรงมากค่ะ บอกยอมไปกินขี้หมาคิดดูอย่าไปเป็นความเป็นคดีอะไรกับใครเลย
อืม ครับ
ตอนนี้อาจารย์อยากชวนกลับมาอย่างนี้ค่ะ มากลับมา statement แค่สองข้อความนะที่อาจารย์อยากฝากนะ
ครับ
เป็นภาษาไทยอันนึงกับภาษาอังกฤษอันนึง
ครับผม
ภาษาไทยอาจารย์ชอบที่คุณกิตพูดมาบอกว่า ชอบด้วยกฎหมายเป็นธรรมสุจริต
ครับ
จะทำอะไรขอให้ยึดหลักการตรงเนี้ย
ครับ
นี่ถ้าเกิดอาจารย์อยากจะแถมก็คือว่าจริงๆแล้วขอให้อะไรถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ถูกตามหลักศีลธรรม
อืมเข้า
ใช่
เนาะตรงนี้ด้วย
ใจง่ายดีเนาะ
ใช่
อืม
ก็คือถูกกฎหมาย
ใช่
แล้วก็ถูกศีลธรรม ซึ่งศีลธรรมในทุกๆศาสนาเนี่ย
อืม
ก็คือว่าด้วยความเป็นธรรมแล้วก็สุจริตนั่นเองเนาะ
ใช่
อืม
อาจารย์
แล้วก็สอนให้เป็นคนดี ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำให้เราเดือดร้อน
ครับ
ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ซื่อตรง ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา รับผิดชอบ อะไรพวกนี้เนี่ย มันคือหลักธรรมาภิบาลเลย
ถูกกฎหมายแล้วก็ถูกศีลธรรมนะครับ ท่านผู้ฟัง
ใช่
ลองคิด
ครับผม
นะอันเนี้ยเห็น
ข้อนี้ดูนะครับ
ดีมากดีมาก
ด้วยชอบมากๆเลย ซึ่งมันจะสอดคล้องกับภาษาอังกฤษ
ครับ
อืม
ภาษาอังกฤษประโยคนึงนะ บอกว่า do things right
อือฮึ
not do the right things
อื
อ๋อ
ทำสิ่ง
ทำให้
ม
ที่ถูกต้อง ถ้าเกิดตรงนี้มันค้ำคอคุณน่ะ คุณจะทำอะไรขึ้นมา นี่ถูกต้องไหม ถูกกฎหมายไหม
ใช่
ถูกหลักศีลธรรมไหม
ครับ
ถูก
อืม
กฎจรรยาบรรณขององค์กรหรือเปล่า กฎระเบียบ
ครับ
มาตรฐานนู่นนี่นั่น หรืออย่าง ไอ เอส โอ เงี้ย คือทุกอย่างเราคำนึงตรงนี้เรียบร้อย ถ้าคุณทำตามยึดตามแนวนี้ คุณจะไม่ไปสู่ทางสองแพร่งสามแพร่งห้าแพร่ง ที่จะต้องตัดสินใจ ฉันจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีวะ คุณจะไม่ต้องมาคิดว่าต้องมาเอาละ
อืม
ฉันจะต้อง do the right things
อืม
เพราะว่าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องมาแต่แรก คุณไม่ต้องมาแก้เลยค่ะ
ครับ
นี่คือต้นตอ ต้นทาง แต่ถ้าเกิดคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณมีการซิกแซกบ้าง คุณมีการแบบเอ่อเทาๆบ้าง
อืม
บางทีก็ดำๆเลย หรือคุณก็อันนี้หน่อยนะนิดนึงหยวนเนาะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์อร่วยนะ ผัดผ่อนไปปรากฏว่าถึงตรงนั้นคุณต้องตัดสินใจ แล้วตอนนี้ที่เราเห็นองค์กรเอ่ยรัฐบาลเอ่ยประเทศเอ่ยเจอปัญหาตรงนี้แล้วก็แบบกระอักกระอ่วน
ครับ
แล้วคนที่ต้องมาแก้มาเคลียร์ปัญหาน้ำท่วมปากพูดก็ไม่ได้
อืม ใช่
ลูบหน้าปะจมูก เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะคะ
ใช่ ครับ
ในมุมพนักงาน มุมของเจ้าของกิจการผู้ประกอบการหรือว่า Top Management หรือผู้บริหารทุกระดับทุกองค์กร ทั้งราชการและเอกชน Do things right
อื ม
and you don't have to do the right things.
อืม
อืม
ว้าว เยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับผมใน
เยี่ยมครับ
episode นี้นะครับ เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานที่ เอช อาร์ จะต้องรู้นะครับผม ใน episode ถัดๆไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรนั้น อยากให้ท่านผู้ฟัง Give Me Five Podcast ได้ติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้โต้งอาจารย์ปุ๋ยและคุณกฤษลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณมากนะคะ และอย่าลืมนะคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเรื่องกฎหมายเป็นเรื่องไกลตัว ยุ่งยากหนักหัว คุณกฤษอยู่กับเราแล้วนะคะ จริงๆ แล้วอยากให้คุณกฤษช่วยฝากนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรที่ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาได้ ติดต่อได้ทางไหนยังไงบ้าง
อ๋อ
เชิญค่ะ
ครับครับครับยินดีครับ ถ้ามีเอ่อข้อคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงาน เอช อาร์ งานธุรกิจแล้วก็กฎหมายก็ยินดีแล้วครับรวมทั้ง พี ที พี เอ นะฮะก็ติดต่อได้นะครับที่เอ่อเบอร์โทรให้เบอร์โทรเลยก็ได้นะอาจารย์นะเอ่อเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ แปด หก นะครับอ่าติดต่อมาที่นี่ได้หรือไม่ก็ฝากข้อความท่านไปที่อีเมลก็ได้นะครับอ่าถ้าสะกดอ่าชื่อผมถูกก็ไปถูกเลยนะฮะเอ่อชื่อสะกดยากนิดหนึ่งก็คือ K R I S แล้วก็ Z Zebra นะครับแล้วก็ D Denmark นะครับอ่านว่ากฤษนะฮะแล้วก็ at sign กฤษ dot com ฮะนะครับถ้าตัวแรกพิมพ์ถูก <chuckles> หลัง at sign ก็ก็ก็เหมือนกันนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ